ผัดเผ็ดกุ้งสะตอค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ เครื่องแกงหอมแล้วค่ะ ใส่กุ้งค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสค่ะ ผงนัว น้ำตาลค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่สะตอค่ะ พระเอกของเรา ใบมะกรูดค่ะ จ๋า เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกุ้งสะตอค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดเผ็ดกุ้งสะตอค่ะ สะตอเน้นๆ เลยค่ะ ได้สะตอจากภาคใต้ค่ะ พี่ตุ้มส่งมาให้ ทานข้าวด้วยกันค่ะ